หลายคนมีคนที่บ้านเป็นโรคอัมพาต โรคนี้เนี่ยไม่มีใครอยากเป็นเลยครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มีคนที่บ้านเราเป็นแล้วเนี่ยเราจะต้องรู้จักวิธีในการดูแลเขาอย่างถูกต้องไม่ว่าคนที่เป็นนั้นกำลังจะฟื้นตัวหรือกำลังมีความพิการหลงเหลืออยู่คลิปนี้นะครับทำสำหรับคนดูแลที่ต้องดูแลผู้ป่วยอัมพาตที่ยังเดินไม่ได้หรือกำลังจะเดินได้หรือผู้ป่วยที่กำลังจะดีขึ้นหรือดีขึ้นแล้วและนี่คือวิธีปฏิบัติตัวครับและมีข้อห้ามบางอย่างที่หลายคนควรต้องรู้และพึงปฏิบัติเพื่อไม่ให้เกิดโรคซ้ำขึ้นมานะครับโดยข้อที่พึงปฏิบัตินะครับมีทั้งหมดอยู่สี่ข้อครับเคล็ดลับข้อที่หนึ่งครับคุณจะต้องเน้นอาหารจำพวกปลาและเพิ่มสารพัดผักครับโดยเฉพาะผักใบเขียว ปลานั้นเนี่ยมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าโอเมก้าสามครับโอเมก้าสามเนี่ยเป็นสารที่ช่วยทำให้มีการไหลเวียนเลือดในสมองดีขึ้นและก็ช่วยลดไขมันเลวในร่างกายและก็เพิ่มไขมันดีในร่างกายได้ดังนั้นการบริโภคปลาก็จะช่วยลดโอกาสที่ไขมันจะสูงขึ้นซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดโรคอัมพาตในอนาคตได้ส่วนการบริโภคผักนั้นก็จะช่วยเพิ่มไฟเบอร์ในร่างกายการขับถ่ายจะดีขึ้นและเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดสารพิษในร่างกายด้วยครับเคล็ดลับข้อที่สองนะครับ คุณจะต้องทำกายภาพอย่างสม่ำเสมอครับ และที่เจอบ่อยๆนะครับทุกคนทำกายภาพครับแต่ว่าที่บ้านหลายคนเนี่ยก็พยายามจะทำโดยการชักลอกครับทุกคนรู้จักชักลอกไหมก็คือมีเหมือนวงวงแหวนข้างบนครับแล้วก็มีเชือกชักลอกไปชักลอกมา อันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นความคิดที่ผิดครับเพราะชักลอกเนี่ย จะไม่เหมาะกับคนที่อ่อนแรงครึ่งซีกครับเพราะว่าร่างกายที่เขาอ่อนแรงครึ่งซีกนั้นข้างที่ไม่มีแรงเนี่ยเวลาข้างที่มีแรงดึงชักลอกขึ้นไปข้างที่ไม่มีแรงจะถูกดึงอย่างกระทันหันทำให้เอ็นที่อยู่ข้างที่ไม่มีแรงนั้นเนี่ยมีอาการอักเสบและก็ปวดไหล่มากขึ้นได้ดังนั้นการกายภาพที่ถูกวิธีนะครับเป็นการกายภาพที่ต้องเน้นเรื่องของการ ไม่ให้ข้อติดครับและก็เน้นที่จะให้ผู้ป่วยนั้นทำเองโดยที่ไม่เน้นเรื่องการชักลอกนะครับเคล็ดลับข้อที่สามนะครับ จะต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่องครับแม้ว่าทุกคนที่เป็นโรคนี้จะกลับมาเดินได้แล้วหรืออาการใกล้เคียงปกติแล้วก็ตามเพราะโรคอัมพาตนั้นเนี่ยมีโอกาสเป็นซ้ำได้ตลอดเวลาครับแม้เราจะคุมทุกอย่างดีอยู่แล้วถ้าเราไม่ทานยาอย่างต่อเนื่องก็อาจจะมีโอกาสเกิดโรคนี้ซ้ำได้และความพิการที่เกิดขึ้นใหม่นั้นก็อาจจะไม่กลับใกล้เคียงปกติเหมือนครั้งแรกได้นะครับและเคล็ดลับข้อที่สี่ครับเป็นข้อสุดท้ายถ้าผู้ป่วยอัมพาตคนนั้นยังไม่สามารถกลืนอาหารเองได้และปัสสาวะเองได้ก็จะมีสายยางที่จมูกกับสายสวนปัสสาวะครับสายยางที่จมูกนั้นควรจะต้องเปลี่ยนทุกๆหนึ่งเดือนครับและสายปัสสาวะนั้นจะต้องเปลี่ยนทุกๆสองสัปดาห์สามารถติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อเปลี่ยนสิ่งนี้ได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับ นอกจากการดูแลผู้ป่วยที่ถูกวิธีแล้ว การเข้าใจและการยอมรับในสิ่งที่ผู้ป่วยเป็นนั้น ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้การดูแลนั้นดียิ่งขึ้น และพบกับเป้าหมายที่ชัดเจนในอนาคตต่อไปด้วยครับ สำหรับใครที่เข้าดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และใน YouTube กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ด็อกเตอร์ไมค์ด้วยนะครับ